ฟรี ไอติมฟรีเร็วๆมาเร็วๆแจกฟรีเร็วๆโม แจกฟรีแจกฟรีเร็วๆอ่าหยิบเลยหยิบเลยมาเร็วๆมาคนละอันเด้อคนละอันเด้อใครอยากกินน้ำโค้กเด้อใครอยากกินน้ำโค้กไปนู่นเลย นู่นน้ำนู่นก็มี คนละอันเด้อ
ร้อยเอ็ดได้แล้วขออีกไปเรื่อยๆ
ฟรีเร็วๆลงมากินฟรีเร็ว
รับส่งนักฟุตบอล
ฟรีฟรี มา อึ๊บ อ่าเอาอีกเอา เอา ใครใครเอาอีกมีใครเอาอีกไหม ฮะ <laughs> เอาเร็วๆลูกไปเอาเลยลูก เดี๋ยว เดี๋ยวขี่เข้าไปให้กินฟรีเลยเนี่ยทั้งสองคันเลยนะเดี๋ยวรอรอกินพร้อมกันเดี๋ยวพี่จะขี่เข้าไปสวัสดีครับวันนี้เรามาเจอโรงเรียนเก่าอีกแล้วผมเคยเรียนโรงเรียนนี้นะครับโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาอำเภอกาบเชิงนะครับโรงเรียนโคกตะเคียนวิทยาขึ้นของตำบลโคกตะเคียนเนาะเป็นของอำเภอกาบเชิงนี่อยู่ถ้าอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านผมนี่แหละผมมาเหมานี่นี่นี่ปกติจะขายแก้วเท่าไหร่
แก้วยี่สิบห้าครับผม
แก้วยี่สิบห้าแกลดให้เหลือแก้วละยี่สิบแก้วละยี่สิบก็พอมีกำไรอยู่ดอกทำบุญน้ำกันแจกได้หน่อยน้ำกันเนาะนี่นี่นี่มาดูนี่ของเหลือเยอะมากแต่ก่อนเหมาคันเหลืองนะคันเหลืองฟาวนะ คันเหลืองฟาว
ไม่ด้านใหญ่ๆเลย
นี่นะ
เม็กนมเม็กน้ำก็มี
ของเหลือเยอะมากของเหลือเยอะมากเอาละผมเหมาหมด เราจะขี่แจกทั่วโรงเรียนจนกว่ามันจะหมดนะ มามาไปรุ่นเร็วฟรีฟรีฟรีกินฟรีมาเอาฟรีเร็วๆเลี้ยงมาเร็วๆ เอฟ ซี บ่เองมากินเลยเองเป็น เอฟ ซี บ่มาเร็วๆไอ้น้องเร็วๆเรียกเพื่อนมาด้วยเรียกเพื่อนมาทุกคนเลยกินฟรีโมโมอะไรโง่วัยรุ่นจอยได้มานี่เองทำไมยิงแท้กูเลี้ยงมึงฟรีมึงยังยิงอีกบ่อ่ะหยิบเร็วๆคนละอันเร็ว
ขอบคุณครับ
หยิบไปครับผม ครับ อ่ะหยิบเร็วคนละอันเด้อให้เพื่อนกินด้วย อ่ะ นี่นี่อีกคันหนึ่ง อ่ะหยิบไป หยิบไปหยิบไปลูกครับผมครับผม คนละอันเด้อมาเป็นพ่อค้าไอติมเดี๋ยวเราจะขี่รถแจกมาขึ้นมา มา
ใครยังไม่ได้ไอติมใครยังไม่ได้ไอติม
เอ็งยังได้ไอติมยัง เอาเองนะเอ็งจะเอาน้ำบ่ เอาฟรีนะ เอ็งไม่ต้องจ่ายตังค์นะ ฟรีเอาเร็วๆมามา คนละอัน เออครับผมไป <laughs> เอาแล้วหยิบคนละอันเร็ว ครับผม
อยากได้คน
หยิบเลยครับหยิบเลยครับ ฟรี ไอติมฟรีเร็วๆมาเร็วๆแจกฟรีเร็วๆโม แจกฟรีแจกฟรีเร็วๆอ่าหยิบเลยหยิบเลยมาเร็วๆมาคนละอันเด้อคนละอันเด้อใครอยากกินน้ำโค้กเด้อใครอยากกินน้ำโค้กไปนู่นเลย นู่นน้ำนู่นก็มี คนละอันเด้อ เออ คนละอันคนละอัน อันนี้อันนี้ไม่ต้องเอาไป อ่า ฟรีครับฟรี อ่าเร็วๆนี่อันนี้ด้วยหยิบเลยนี่ฝั่งนี้ด้วย เออหยิบ คนละอันครับ <laughs> ครับผมเอาอันนี้หยิบพี่หยิบไปก่อนเร็ว อ่ะ อ๋อบอก ครับอันนี้หยิบไปเลยหยิบไปเลยแล้วคนละอันเด้อเหลือให้เพื่อนกินด้วย อ่า อันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้เหลือไว้ <laughs> อ่ะหยิบไปคนละอัน
เอ้ยมือ หยิบไม่ถึงนะหยิบให้เพื่อนได้ไหมหยิบให้เพื่อนได้ไหม
ฮะ
พี่หยิบได้หยิบให้เพื่อนได้ไหม
ให้เพื่อนมาเอาเองดีกว่าลูก ให้เพื่อนมาเอาเองเรียกเพื่อนมาเอาเอง
ให้มาเอาเอง
ฟรีฟรีฟรี อ่า ฟรีแล้วเร็วมากินไอติมฟรีเร็ว มาเร็วๆหยิบเลยลูกหยิบเลยอ้าว เร็วๆ เสื้อไม่มีเสื้อหมดแล้วใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ตัวเล็กเร็วๆมาเอาเร็วๆเหลือตั้งเยอะเลยเร็วๆมามา เหลือเยอะ
เอาหมดเลยได้ไหม
ฟรีเอาคนละอันลูก
เอาให้ด้วยได้ไหม
หยิบไปลูกเนี่ยเหลือตั้งเยอะเนี่ยหยิบเอา มาเร็ว
หวานมีนี่ก็ไม่บอก
มาหยิบฟรีเร็ว อ่ะฟรีเร็วลูกไอ้วัยรุ่นเจไดเอ็งมากินฟรีเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ <laughs> ขอบคุณครับ
เอฟซีนะคะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวจะขับไปฝั่งนู้นแล้วทีนี้ฝั่งนี้แจกหมดแล้ว อ่ะตรงนี้เราแจกหมดแล้วครับ เหลือนู่นนู่นนู่นบทอัศจรรย์ ท่าปูนท่าปูน
อย่าลืมนะครับวันนี้เรามี
มามาเอาไอติมฟรีลูก
ส่งลูกที่สอง ครับ ร้อยเอ็ดได้เลยแล้วขออีกไปเรื่อยๆลูกเวลายังไม่หมด
ฟรีเร็วๆลงมากินฟรีเร็ว
วิ่งนับส่งนักฟุตบอล
ฟรีฟรี มาเร็วๆ มา
ฟรีไปเลยบอกพ่อค่ะ
เบิร์ด มามามาครับผม
มีแท่งไหมคะ
เลือกเลย
อันนี้ฟรีอีหลีบ่นี่
มา ลงมาเอาลงมาเอาเร็วๆลงมาเอาเร็วๆ
พ่อค่ะ พ่อค่ะเขาเอาไปโคตรน้ำเด้อโคตรอยู่ทางหมด
ฟรี เอิญหมูมากินเร็วๆเอิญมาเอามาเอาสวัสดีครับสวัสดีครับมาเอาเร็วลูกเร็วมา <laughs> มาพี่หยิบหยิบไปเลยครับพี่มาอ้วนเร็ว ก็บ้านผมอยู่แถวนี้ใช่ใช่บ้านผมอยู่แถวนี้
ติดตามตลอดเลยนะ
<laughs> ขอบคุณมาก เหลือเยอะเหลือเยอะ อ่ะ
รอดูคลิป
ใช่ไหม
เอ้หนูติดตามพี่อยู่เลย
จริงบ่อ่าขอบคุณครับ ฮะ อ๋อน้องเจ็บขาด้วย นี่นี่น้องน้องเขาเจ็บขาด้วยมาหยิบไปเลยลูกนั่นข้างในเลยเอ็งหยิบเลยเอาลูกอ่ะ ไปหยิบ นี่น้องคนนี้เขาเจ็บขา เอาเร็วรับรับแทนน้องหน่อยเร็ว อยู่กี่คน อึ๊บ อ่าเอาอีกเอา เอา ใครใครเอาอีกมีใครเอาอีกไหม เอาเร็วลุกขึ้นมาเอาเร็ว ฮะ <laughs> เอาเร็วเร็วลูกไปเอาเลยลูก ครับผมเหมาเหมาเหมาเอาเออผมเอาเร็วๆมาเอาเร็วลูกมาเร็ว <laughs> ได้ได้ได้มันจะหมดแล้วลูก
ยังไม่ได้เลย
เอาเร็ว มาเร็วลูกมาเร็วเร็วเดี๋ยวหมดก่อนใกล้จะหมดแล้วฝนจะตกฝนจะตก
ให้ให้ครูนะอันนี้ ยังไม่ได้เลย
เอาว่าเองเองเอาไปให้ครูหรือเองเอาไปกินเองวะ <laughs> เอา
เราเอาไปให้กรรมการ
อ่าเอา เอาไปเอาไปหมดเลยกินยังได้ยัง เองได้ยัง หมดแล้ว อ่ะเอาเอาลูกอ่ะ อ่ะครับผม เบิดละมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้ง
ขอให้กรรมการนะคะ
เบิดแล้ว
หนูขออันนี้เลยได้ไหมคะ
เบิดยัง หยิบ นี่ไงนี่ไงหนูเนี่ย
หนูขออันนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้เลยอ่ะ
ฮะเอาไป
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหได้ไรก็มู
มีช้อนไหมคะ
ไม่มีลูกไม่ไม่รู้ <laughs> มีอยู่เอานี่อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่
หมดแล้ว
เบิดแล้ว เฮ้ยเบิดแล้วเว้ย เอาครับ หลายพันอยู่ใน สำหรับคลิปนี้ก็แจกอีกเช่นเคยหมดแล้วอ่ะสนุกดีแจกฟรี หนูจะมันหมดแล้วลูกมาเอาเอานี่มาจะมาเอาไอติมใช่ไหมโอ้ยเขาแจกฟรีหมดแล้วอันสุดท้ายเลยเอากะว่าจะไปกินเอง <laughs> เอาไปกินกับเพื่อนไป ครับผม นี่น่ารักก็เลยให้พวกเองมันหน้าตาเองไม่ผ่าน <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมดแล้ว หมดแล้วครับบ๊ายบาย <laughs>